สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะดิฉันนางสาวชยาภัสแสงมีทีมงานรักบ้านเกิด ดอท คอม ค่ะ วันนี้พาคุณผู้ชมมารู้จักคุณสมจันทร์ดอนสินพูลนะคะ เกษตรกรปลูกข้าวอินทรีย์อยู่ที่บ้านหมูนตำบลห้วยโพอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ เดี๋ยวเรามารู้จักกับคุณสมจันทร์เลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันสมจันทร์ดอนสินพลค่ะ มีอาชีพการเกษตรทำนาค่ะ มีพื้นที่ทั้งหมดประมาณแปดไร่ แล้วก็มีการปลูกข้าว ที่เราปลูกปลูกประจำที่ไว้รับประทานก็จะมีข้าวเหนียวกขหกค่ะ แล้วก็มีข้าวเจ้าหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีข้าวมะลิแดงค่ะ แล้วก็มีข้าวไรซ์เบอร์รี่ อันนี้เราจะทำในระบบแปรรูปค่ะ
อ๋อ ค่ะ ทราบมาว่ามีการแปรรูปของข้าวด้วยนะคะ ก็คือเป็นการแปรรูปชนิดไหนบ้างคะ
ก็จะมีแปรรูปเป็นข้าวกล้องค่ะ ข้าวกล้อง ข้าวกล้องงอกนะคะ ข้าวข้าวหางงอก
ค่ะ
แล้วก็มี
ค่ะ
อ่าทำจากจมูกข้าวก็จะเป็นชาจมูกข้าว แล้วก็กาแฟจมูกข้าวค่ะ
อ๋อ ค่ะ แล้วก็ที่ทราบมานี้ก็คือเป็นอ่าแหล่งเรียนรู้ด้วยนะคะ
ค่ะเป็นศูนย์เรียนรู้ด้วยค่ะ เป็นโรงเรียนเกษตรกรค่ะ
ค่ะเอาล่ะค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้เราก็ได้มาที่อ่าจุดที่ทางคุณแม่สมจันทร์เองนะคะเตรียมที่จะนำมาเผยแพร่เพื่อที่จะให้คุณผู้ชมที่ชมเว็บรักบ้านเกิด ดอท คอม นั้นได้รู้นะคะถึงเทคนิคเรื่องราวดีๆนะคะ วันนี้เองคุณแม่มีเทคนิคอะไรบ้างคะที่จะนำมาเผยแพร่สู่คุณผู้ชมที่ชมรักบ้านเกิด ดอท คอม ค่ะ
ค่ะ ในในช่วงนี้เนาะคะ เพราะว่ามันก็ถึงจะถึงฤดูการทำนาเนาะค่ะเนาะดิฉันก็จะมีเอ่อความรู้นะคะ
ค่ะ
แบ่งปันเรื่องการคัดเมล็ดพันธุ์ข้าวนะคะ ก่อนจะจะปลูกนะคะเราก็มีการเตรียมเมล็ดพันธุ์นะคะ
ค่ะ
อ่าวิธีการเตรียมเมล็ดพันธุ์ของหมู่ดิฉันนี่ก็คือของโครงการบ้านไอ้โครงการนั้นข้าวอินทรีย์ดิฉันนี่ก็คือเราสิใช้การคัดเมล็ดพันธุ์โดยวิธีการใส่กระด้งนะคะกระด้งฟัดข้าวแบบสมัยพ่อแม่เราพาเฮ็ดนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จนมาถึงณปัจจุบันนะคะเราก็บ่ได้ถิ่มสมัยโบราณเนาะ
ค่ะ
อ่าบัดที่นี่ก็สิมีการเอาข้าวใส่กระด้งนะคะ แล้วก็ไปฟัดนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ฟัดแต่ว่าไล่เอ่อหักเม็ดที่มันลีบออกนะคะค่ะถ้ามีลีบออกจากนั้นเราก็มา
คัด
คัดเม็ดที่มันบ่แกมแน่นิดๆหน่อยออกนะคะ แล้วก็เม็ดที่บ่สวยออกแม่นค่ะ
อ๋ออย่างนี้ใช่ไหมคะ อ๋ออันนี้คือข้าวที่เราไม่จำเป็นจะต้องเอามาปลูกใช่ไหมคะ
ค่ะ แม่นค่ะ เพราะว่ามันเอาไว้มันก็บ่เกิดความงอกค่ะนี่มันก็บ่บ่งอกเลยค่ะ
อ๋อค่ะ นี่ค่ะคุณผู้ชมคะเมล็ดข้าวที่เราต้องคัดออกนะคะ
ค่ะแล้วก็เม็ดใดมันปน ค่ะ
อันนี้ก็คือจากนั้นเนี่ยหลังจากที่เราคัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะขั้นตอนต่อไปนั่นก็คืออะไรคะ
จากนั้นนะคะเราก็ไปเตรียมภาชนะนะคะ เตรียม
ภาชนะ
ถังเตรียมอันนี้นะคะ
ค่ะ
เป็นเป็นถังเป็นเป็นกระสอบปุ๋ยก็ได้นะคะ
ค่ะค่ะ
แต่ว่าสมัยพ่อแม่เราตะกี้ใส่กระสอบปุ๋ยแล้วก็เอาลงไปแช่ในน้ำในบ่อน้ำเลยนะคะ
ค่ะ
อันนี้สมัยใหม่เรานี่ก็พัฒนาขึ้นมาจักหน่อยนะคะ
ค่ะ
เกาข้าวที่เราคัดเมล็ดนี่ออกเอาใส่ในถังนะคะ ใส่ในถังก็ใส่น้ำน้ำเปล่านะคะ
ค่ะ
น้ำที่สะอาด
ค่ะ ค่ะ
จากนั้นก็แช่อยู่ประมาณหนึ่งคืนนะคะ
ค่ะ
เกาขึ้นหนึ่งคืนแล้วก็เอาขึ้นมาใส่ภาชนะที่เป็นกระสอบนะคะเป็นกระสอบ
ค่ะ
จากนั้นนะคะเราก็ ก่อนเฮาสิหว่านนะคะ เพราะว่าข้าวจากข้าวมันงอกอยู่ประมาณเส้นหนึ่งเซนติเมตรแล้วนะคะ เฮาก็เอาเชื้อรานะคะนี่ เชื้อราไตรโคเดอร์มานะคะนี่แช่น้ำประมาณสามสิบนาทีค่ะเอาเม็ดข้าวลงแช่ก่อนเฮาสินำไปหว่านนะคะ
อ๋อเชื้อราไตรโคเดอร์มา ค่ะ
แต่ว่าใส่ได้กับหน้าหว่านนะคะนี่เพื่อป้องกันเชื้อราคันเขาใส่กับหน้าดำที่เฮาตกกาน่ะมันคือมันถอนกาบ่ขึ้นนะคะเพราะเฮ็ดให้กามันหักเงานะคะขึ้นไปนะคะนี่ถอนยากนะคะนี่เฮ็ดในดินอุดมสมบูรณ์แล้วก็ดินมันร่วนซุยแล้วมันดกกายากนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ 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 ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ นี่ก็คือขั้นตอนในการคัดเมล็ดพันธุ์ข้าว จากนั้นนะคะ ขั้นตอนต่อไปนี่ก็คือ นี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะ หน้าตาของเมล็ดพันธุ์ข้าวที่เราเตรียม
อันนี้เมล็ดพันธุ์ข้าวที่ที่เฮาเฮาผ่านกระบวนการลงแช่น้ำแล้วค่ะนี่ถึงความงอกแล้วประมาณหนึ่งเซนติเมตรแล้วค่ะนี่
ค่ะ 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 หนึ่งคืนนะคะ
หนึ่งคืนแล้วค่ะนี่เฮาก็เอาขึ้นมาแล้วก็เตรียมที่จะแช่เชื้อราแล้วก็เตรียมไปเตรียมไปหว่านค่ะ
ค่ะ ไปผึ่งนี่ต้องผึ่งแดดไหมคะ หรือว่าผึ่งในที่ร่ม
ผึ่งในที่ร่มค่ะผึ่งในที่แดดบ่ได้ค่ะ
อ๋อผึ่งผึ่งในที่ร่มนี่ประมาณกี่ชั่วโมงคะ
ค่ะ อ่าผึ่งประมาณจักสองสามชั่วโมงค่ะ
สองสามชั่วโมงค่ะคุณผู้ชมคะ
ค่ะ
จากนั้นก็ข้าวก็จะแห้งเริ่มแห้งบ้างเล็กน้อย แต่ก็ยังมีความชื้นอยู่ไหมคะ
ค่ะ
อ๋อค่ะ จากนั้นหลังจากกรรมวิธีขั้นตอนทุกอย่างเสร็จเรียบร้อย เราก็นำข้าว
ไปหว่าน
ไปหว่าน
ค่ะไปหว่าน
ค่ะ นี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะนี่ก็คือเทคนิคเคล็ดลับดีๆนะคะ ที่คุณสมจันทร์นะคะยินยอมนำมาเผยแพร่ผ่านทางเว็บรักบ้านเกิด ดอท คอม ค่ะเอาละค่ะวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบพระคุณคุณสมจันทร์นะคะ
ค่ะ
ที่ได้มาเผยแพร่ข้อมูลดีๆ เรื่องราวดีๆ เกี่ยวกับทางด้านเกษตรให้คุณผู้ชมได้รับชมกัน เราจะมาเจอเจอกันโอกาสหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ